สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาอีหยัง มาถ่ายท่งไฮ่ท่งนาละจ้ะ บ่แม่นท่งไฮ่ท่งนาธรรมดาเด้อค่ะ นี่บ้านเพิ่น <laughs> บ้านชาวนาอยู่ <laughs> เลิศหรูอลังการเด้อจ้ะ ติดแอร์พร้อมเด้อเนี่ย บ่แม่นธรรมดา นี่ก็จะเป็นบริเวณทุ่งนาจ้ะ หน้าบ้านคนก็รอบ หน้าตีนบ้านเนาะจ้ะ หน้าตีนบ้าน เพิ่นปลูกของไว้กินหน้าแล้งจ้ะ นี่มีครบทุกอย่างจ้ะ เพิ่นเฮ็ดวิถีชีวิตพอเพียง เตาถ่านเพิ่นจ้ะ เนี่ยใกล้จะปิดเตาแล้วจ้ะนี่ เตาถ่านแบบโบราณเด้อจ้ะ ถมแบบโบราณ เตาถ่าน เตาถ่าน สิเป็นพืชผักสวนครัวเพิ่นคือเก่า ปีแล้วมาซื้อบักเขือเทศนำเพิ่น ปีนี้มาทันพอดีเพิ่นเก็บบักแตงแล้ววังหัน เลยบ่ได้ถ่ายตอนเพิ่นเก็บ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสวนบักแตงจ้ะ เนี่ยเพิ่นปลูกไว้แปลงละเล็กแปลงละน้อย พอกิน พออยู่พอกินจ้ะนี่ ใบแมงลัก หรือผักอีตู่นั่นเองเด้อจ้ะ นี่ หอมแบ่งพี่น้อง หอมแดง กระสะกระส่ายอยู่พุ้นนะ ปลูกไปเอาหัวมันจ้ะจ้ะนี่ ปลูกไปเอาหัว ใบเพิ่นก็กินบ่ทันหรอก มันหลายโพด หน้านี่ผักถืก แต่หมูแพงคักพี่น้องเอ้ย โลละ 170 180 เขือเทศเพิ่น ยังบ่ทันสุกจ้ะ ดูลูกเพิ่น เขือเทศพันธุ์นี่พันธุ์หยังหนอ หน่วยยักษ์ๆนี่ ปีแล้วเพิ่นปลูกเขือเทศสีดาเนาะจ้ะ ปีนี้เป็นพันธุ์นี้จ้ะ เป็นยักษ์ๆ ลูกเพิ่นจะ เนี่ย หน่วยเพิ่นใหญ่ๆนี่จ้ะ ที่ตั้งมันลูกโตเดี๋ยวค่อยไปถ่าย สีดาก็มีอยู่จ้ะ เขือเทศพันธุ์สีดา ลูกเล็กๆ เพิ่นว่าที่แรกมันบ่เกิด บาดนี้ก็ จังได้หรือก็ตายไปก็มีจ้ะ อันนี้แปลงสะระแหน่จ้ะ สะระแหน่ สะระแหน่เพิ่นจ้ะ งามเด้อจ้ะ ได้ใส่ต้มใส่ลาบเพิ่นว่า นี่อีกแปลงหนึ่งมะเขือเทศ มันยังบ่สุก มันก็เลยบ่เห็นถึงความงาม เพิ่นปลูกหลายพันธุ์ พันธุ์หน่วยหน่อยหน่วย อันนี้ ก็มีจ้ะ เนี่ย เขือเทศ สีดาตัวนี้มะเขือเทศสีดาจ้ะ มะเขือเทศสีดา สวยมาก นี่มะเขือเทศหน่วยใหญ่ หน่วย พุ่นน่ะ ลูกเพิ่น เป็นจังซี่เด้อจ้ะ หน่วยเพิ่นน่ะ เอ้ย หัวชนแปลง ใส่กล่องเร็วก็ขออภัย เด้อจ้ะ พอเก็บแล้วว่าบักแตงสวนนั่น วินนี่เก็บไปส่งให้วินก่อน ว่าสิมาซื้อบักแตงไปตำ จ้ะ อันนี้ความสุก อันนี้หน่วยสุกเพิ่นอยู่ข้างในพี่จ้ะ โอ้ ความสุข ความสุข สวยมาก ก็ถือว่าดกอยู่จ้ะ เป็นดกอยู่ค่ะ ต้นเพิ่นแข็งแรงสมบูรณ์อยู่จ้ะ เพิ่นว่าที่แรกปลูกบ่ค่อยเป็น โอ้ย พี่ หน่วยรากขี้ดินนอนอยู่พี่ พี่น้อง อ่างลางอยู่นี่ เขือเทศ โอ้ย มันหน่วยใหญ่เพิ่นก็นอนเลียลงพื้นเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ย ลูกใหญ่ อันนี้ถ้าจะสุก เนี่ย พี่น้อง เขือเทศ อันนี้สีดา มะเขือเทศสีดายังไม่สุก เยอะคือกันค่ะ กองอยู่พี่ อุ้ย หน่วยดกคักพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเป็นแบบล้อมเป็นแปลงไว้เลยเด้อจ้ะนี่ ล้อมเป็นแปลงไว้เลยพี่ แปลงมะเขือเทศ สามสี่แปลง ขายกินบ่เบิดพี่น้อง ปลูกที่แล้วมาชมความงามของเพิ่นอีก ป๊าด ดอกดาวเรืองกำลังบาน อละอลามเลยจ้ะพี่น้องจ้า ดอกบักใหญ่เด้อจ้ะ แม่นดอกน้อยเด้อจ้ะ ดอกบักใหญ่หนึ่งพุ่น เหมือนกับฝ่ามือติละจ้ะ ดอก 4 นิ้ว ดอกสวยมาก มีหลายสี สวย สวย สวยอ่ะ สวยมาก สวยมาย สวยไม่เกรงใจใครเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย น้ำต้นดอกดาวเรืองเพิ่นก็ยังปลูกมะเขือเทศแซมกันไว้อีก เป็นสวน โอ้ย สวนบักแตงเพิ่นก็ปลูกไว้ไกลเลยอะ พ่อเพิ่นบ่อยากมาเก็บให้ บอกว่าขอซื้ออีกแน่ เพิ่นเก็บ เพิ่งเก็บไปส่งร้านค้าน้องสาวเพิ่นเมื่อกี้จ้ะ มาบ่ทันถ่ายเพิ่น ตอนเพิ่นเก็บ โอ้ เสียดายเด้ สวยมาก ดอกมันเป็นดอกใหญ่ๆ งามๆ สวยมากจ้ะ สวยมาก สวยมาก ปลูกไว้สามแปลง สามแปลงก็ขายบ่เบิด ผุนยังบ่ทันได้เอาเบี้ยออกมาปลูกอีก ก็บักหลายพุ้นค่ะ เป็นแถวอยู่ เพิ่นก็มีรายได้เสริมเวลาหน้าแล้ง ไปเว้นจากหน้านาแล้วเนาะจ้ะ เพิ่นก็ทำนา เพิ่นก็ปลูกข้าวตั้งแต่ตรงนี้ล่ะค่ะ ไปสวนลงไปนี่ บริเวณนี้เพิ่นก็ปลูกคือกันค่ะ ข้าวลงยาวไปฮอดพู้น พู้น พู้นนาเพิ่น หน้าแล้งเพิ่นก็ปลูกพืชผัก แล้วก็ รายได้เสริมเนาะค่ะ เป็นรายได้เสริมแล้วก็ สานกะต่าขายจ้ะ สานกะต่าขาย รายได้เสริมดีมากจ้ะ ตากับหน่วยตั้งแต่ ราคา 60 บาท 50 บาทขึ้นไปจ้ะ โอ้ย ดอกนี้ใหญ่ใหญ่พี่น้องจ้านี่ ดอกบางใหญ่หนึ่ง สวย คันเพิ่นบานยังไม่เต็มที่เด้อจ้ะนี่ บานเต็มที่แฮ่งสิใหญ่กว่านี้จ้ะพี่น้อง สวยมาก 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 ตรงนี้ก็สวย แต่ดอกใหญ่ๆ สวยๆ เอ้ย ดอกไม้ผู้แทน <laughs> ไปลอยพวงมาลัยผู้แทน เดี๋ยวจะพาไปดูทางโน้น